โอเคเรามาขับรถเร็วในที่หนึ่งศูนย์แปดจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวคลิปต่อจากหนึ่งศูนย์แปดเดี๋ยวผมมีอะไรจะพูดนะเออ อยากดูอยาก ลองดู <coughs> วันนี้รถเร็วหนึ่งศูนย์แปดใช้รถจากอีเจนซี่ครับสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง สำหรับหนึ่งศูนย์แปดนี้ออกบางนาไปแล้วสถานีจะ จะจะจอดรับส่งที่สถานีตุ้มแสงปากน้ำโพนครสวรรค์บ้านตาคี ลพบุรีชุมพางบ้านภาชีอยุธยารังสิตนนทกรุงเทพอภิวัฒน์ อ่า ส่วนรถเร็วหนึ่งศูนย์แปดนี้จะไม่จอดรับส่งที่บางบางปะอินนะเออจะมีให้บริการหนึ่งสี่สองรถของอุบล หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ก็รถของอุบลนั่นน่ะคือจอด นะครับอ่า หนึ่งศูนย์แปดนี้จะไม่จอดจะไม่จอดสถานีบางปะอินแล้วนะเออ จะไปทางแค่กรุงเทพอภิวัฒน์ที่เดียวเท่านั้น <coughs> พี่เน้นหกสี่สอง อืม เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวผมเดินทางนั่งคันนี้นะครับอ่าวันศุกร์นั่งคันนี้ ยก ยกเว้นตอนเช้าและตอน สามโมงเย็นยกเว้นจะนั่งคันนี้เข้ากรุงเทพ
การโดยสาร ทางระบบโดยสารสถานีบางมูลนากโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนสถานีที่หนึ่งศูนย์แปดเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
เอาได้เหรอเอ๊ะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสง ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะเป็นส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
เดี๋ยวรถเร็วหนึ่งศูนย์แปดจะสวนรถด่วนพิเศษอีสานสองสี่
ขอบคุณค่ะ